สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูแมวอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแมวคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องสระอา วันนี้ก็สระอานะคะ แต่เราจะมีตัวสะกดเข้ามาอีกหนึ่งตัว อันนี้ตัวสะกดของครูแมวจะใช้สัญลักษณ์เป็น
นอหนู
สีนอหนู ซึ่งเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งแตกต่างกันนะคะ พยัญชนะ เดี๋ยวของเราเราจะใช้พยัญชนะอักษรกลางเหมือนเดิม เลยจะให้นักเรียนผสมลองทบทวนอยู่ครั้งก่อนนะคะ คราวที่แล้วเช่น ตอเต่า เราจะอ่านว่า
ตออาตา
ตออาตานะคะวันนี้เราจะมีตัวสะกดมาอีกหนึ่งตัวคือนอหนูนะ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 ก็จะอ่านได้ว่าเป็น
นอหนู
อ่านพยัญชนะต้น
ตอ
ตอ สระ
อา
อา เป็นตออา
อา
นอ
นอ
ตาน
ตาน
อีกทีนะคะ
ตอ
ตออา
อา
นอ
นอตาน
นะตัวสีดำคือพยัญชนะต้น ตัวสีแดงคือสระ ตัวสีน้ำเงินเราเรียกว่าตัวสะกด เรามาดูตัวต่อไปนะคะ พยัญชนะต้นครูแมวเปลี่ยนเป็น
กอไก่นั่นเอง
กอไก่เราจะอ่านออกเสียงว่า
กอ
กอลองมาอ่านดูนะคะ อ่านตามครูแมวก่อนค่ะ
กอ
กอ
อา
นอ
นอ
การ
ตาน
อีกทีนะคะเด็กๆกอ
กอ อา
อา นอ
นอ
การเยี่ยมมากค่ะ
กา ร
ต่อไป พยัญชนะครูเปลี่ยนใหม่นะคะเป็น
จอจานค่ะ
จอจานก็ยังเป็นตัวสระเดิม คือสระ
อา
ตัวสะกดยังเป็นตัวเดิมคือ
นอหนู
นอหนูมาอ่านกันนะคะ
จอ อานอจาน
เยี่ยมมากค่ะ จอ อานอ จานตัวต่อไปค่ะ
จาน
ตัวนี้คือ
ดอเด็กนั่นเองค่ะ
ดอเด็กนั่นเองค่ะ หรืออ่านว่า
ดอ
ดออ้าวอ่านเลยค่ะ พยัญชนะต้น
ดอ
ดอ
อา
อา
นอ
นอ
ดาน
ดานค่ะ อ่านตามนะคะ ดอ
ดอ อา
อา นอ
นอ
ดานนะดานก็คือกระดาน
ดาน
กระดานต่างๆนะดานฝากระดานพื้นกระดานบ้านนะหรือกระดานดำต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้
ออ่างนั่นเองค่ะ
ออ่างนั่นเองออ่างออกเสียงว่า
อ
ออ่าง อ่านว่า
อ อานออ่าน
สุดยอดอตัวสระอา
อา
อานอสะกดคือ
นอหนูค่ะ
อา ออานอ
อา นอ อ่า
อ่านตัวต่อไปค่ะ
น
ตัวนี้ตัวอะไรนะคะ
ปอปาค่ะ
ปอปลาเราอ่านว่า
ปอ
ปอ ตัวสะกดสระ
อา
ตัวสะกด
นอหนู
อ่านรวมกันเป็นปอ
ปอ อา
อานอ
นอ
ปาน
ปาน
ปานนะคะที่ขึ้นตามตัวเราบางคนก็จะเกิดมาก็จะมีปานติดมาเลย ปานที่แก้ม ปานที่แขน ปานที่ขา
ไปที่คอ
นะคะ ปานที่คอตัวต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เป็น
ดอดู
ว้ายใช่แน่เหรอตัวอะไร
บอใบไม้
บอใบไม้ค่ะ
ค่ะ
ตูนหลอกเราเล่นบอ
บอ
อา
อา
นอ
นอ
บานเช่นอะไรบาน
บา น ดอกไม้นะคะ
ดอกไม้ยามเช้าก็จะบานออกมานะคะ อันนี้คือวันนี้เราก็ที่เรียนเราไปก็คือ พยัญชนะ สระ
ค่ะ
ตัวสะกด ตัวสะกดของเราวันนี้เป็นนอหนูนะคะ
ค่ะ
ส่วนสระเป็นสระ
อา
อา พยัญชนะก็เป็นอักษรสามหมู่คืออักษรกลางวันนี้ครูแมวและน้องตูน ก็ พอเพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ